สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยสภาพงามๆ1ในพันเลยครับ คันนี้ให้เกณฑ์นี้เลยนะครับ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ เป็นเครื่อง 2.0G ตัวท็อปนะครับ 169,000 บาทนะครับ ราคาเงินสดนะครับ เป็นรถบ้านแท้แน่นอนนะครับ สีขาวมุกสวยๆนะครับ 2.0 ออโต้นะครับ คันนี้รถสภาพพร้อมใช้ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์ยางดอกเต็ม ไมล์แท้ 110,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบ Altis ตัวนี้น่าสนใจสุดๆนะครับ สภาพเรียกว่าซื้อไปไม่ต้องเก็บทำอะไรเลยนะครับ รถพร้อมมากๆนะครับ รถสภาพงามสุดๆนะครับ ภายในก็สวยหรูครับ คันนี้มาชมเช็คดูรถทดลองขับที่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับ โทรได้ครับ โทรติดต่อสอบถามมาได้เลยครับไลน์มาเลยครับ รถสภาพสวยๆนะครับ นี่ครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับสำหรับคันนี้ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ ไมล์แท้ 110,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้น เข้าศูนย์ตรงเป๊ะตามระยะเลยครับ ใครสนใจนะครับ จัดไปใช้งานนะครับ สภาพสวยดูแลดี มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ คันนี้สวยๆนะครับ สีสวยสภาพงามมากๆครับริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานเพียงเท่านั้นนะครับ ยางดอกเต็มแม็กสวยๆนะครับ สวยมากครับสภาพดีนานๆจะมีมานะครับสำหรับคันนี้ยางมิชลินดอกเต็มๆใช้ได้ยาวแน่นอน มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับสีขาวมุกสวยๆเลยนะครับ ห้ามพลาดนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานชอบ Altis นะครับ 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนี่ครับภายในก็งามนะครับ โดยรวมสภาพแบบนี้คุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถสภาพดีๆนะครับ คันนี้ราคาก็เหมาะแน่นอนนะครับ ไม่โกงไม่ ยื้อแน่นอนครับ รถสภาพสมบูรณ์สวยๆครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ใหม่แท้แน่นอน 110,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ อยู่ใกล้รังสิตคลองหนึ่งมาเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ น้องคนนี้คัดรถสวยเช็ดรถสวยนำมาฝากให้กับสมาชิกเลยครับ ใครชอบเข้าใจนะครับ จัดไปครับ คันนี้มีระบบ Tiptronic ด้วยนะครับ เป็นเกียร์ Tiptronic นะครับ รถสภาพพร้อมๆ สวยๆ สภาพดีๆ มาให้เลือกกับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ นี่ครับ ตกแต่งลายไม้นะครับ เกียร์ขั้นบันไดแรงแน่นอนนะครับ เครื่อง 2.0 นี่ สนใจมาลองขับดูได้ครับ ไม่มีอืด ไม่มีลากแน่นอนครับ ออกตัวทันที สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรเลยครับ โทรเลย สวยงามมากๆนะครับ ตัวนี้สภาพดีสุดๆนะครับ ไฟขึ้นลงส่องสว่างตรงประตูก็มีนะครับ Altis นะครับ Altis รถบ้านแท้แน่นอน ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ แจ้งชัดเจนแล้วนะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ กระปุกสียังอยู่นะครับ เนี่ยกระปุกสีจากโรงงานนะครับ คู่มือเอกสารอยู่ครบ กุญแจรีโมทก็พร้อม รับประกันการโอนนะครับ โอนได้ทุกที่นะครับ รถดีๆ สภาพดีๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ รถสวยๆ มาชมตัวจริงได้เลยนะครับ